ไม่ชัวร์ฮะแต่ก็มีวางแผนว่าจะไปเที่ยวด้วยกัน
อ๋อไปไหนคะพี่ซี ไปไหนคะ
จริงๆก็คุยที่คุยกับหนูไง บอกว่าหาคิวไปมันดิฟกันหาคิวไปมันดิฟกัน
ไอ้
อ๋อ
ทำไมบอกเลยอ่ะยังไม่ได้บอกเลย ทำไมบอกเลยอ่ะยังไม่ได้บอก
ก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องปิดนะ
จะไม่บอกตอนไหนเหรอ
เก็บไว้บอกตอนที่ใกล้ๆไปครับไม่ก็ไม่บอกเลยแล้วก็แอบหนีไปครับ
อ๋อ
แอบหนีไปครับ
อ๋อ
จะหนีไปกับใครกับใคร
เอ้าก็หนีไปกับเฮียไม่หนีไปกับเอ้าก็หนีไปกับเฮียไม่หนีไปกับใคร
อันนี้ไปสองคนเลยเหรอคะมารี
ไม่หนีไม่หนี คิดอยู่ครับผม
เออ
จะไปใครบ้าง
ไปสองคนครับไปสองคนครับ
เอาครับเอาครับขอบคุณฮะ
อุ้ย อ่ะต้องเชื่อฟังนะตอนนี้หนีก็ต้องเห็นเฮียเขาโชว์กล้ามโชว์อะไร
ใช่ครับ
อ้าวใช่ครับไปหรอพี่นิวให้ไหมฮะ ให้ไหมฮะ
ไม่เขาเรียกว่าไปเที่ยวทะเลมันก็จะมี feel นั้นบ้างอยู่
เออมันก็เป็นชุดว่ายน้ำแหละธรรมดา
ก็ได้ครับเดี๋ยวหนูก็ใส่ด้วย
เออคอนเสิร์ตแล้วก็ใส่
จะไปยังไงอ่ะชุดชุดของหนูจะเป็นยังไง
ก็เป็นชุดแบบ อย่างนี้เหมือนกันเป็นชุดแบบ อย่างนี้เหมือนกัน
อ่า
เสื้อกล้ามเสื้อกล้าม
เหรอ
เสื้อกล้ามเสื้อกล้าม
เหรอ
ใช่
อาจจะเป็นเสื้อกล้ามไง
เสื้อกล้ามลายกล้าม
เสื้อกล้ามซุปเปอร์ซันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเฮ้ย tie-in อันนี้
ขายของ เออ
tie-in อันนี้
เออ สัญญากันว่าจะไม่ตีกันนะคะ
ไม่ไม่
ดีกันไหม
ไม่ต
ตีกันไหมล่ะคีรับก็อาจจะแบบ
มีบ้างกุบกิบน่ารักน่ารัก
เออเวลานุนิวเขาพูดอะไรแบบเสียงนิ่งๆมาปุ๊บเราจะเปลี่ยนคำตอบทันทีเลยตามเขาเออ
เป็นคำตอบ ไม่ได้กลัวใครกลัวไม่มี
หรอ เกรงหรอ เกรงใจน้องใจน้องเหรอเกรงใจน้องน้องเฉย
จริงๆชิลฮะอยู่ด้วยกันชิลมาก
เออ
เป็นไงบ้างกับการเจออะไรกันกับแบบ
รายการมันแอบมีความแบบจริงจังเป็นความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับความรักแล้วก็รู้สึกเขินมันหนูเลยรู้สึกว่าเออแต่ก็รู้สึกว่าอยากจะพูดอยากจะบอก
อ่า
ที่บอกว่า จำไว้ว่าเฮียไม่ได้ไม่รักหนูเฮียรักหนูนะก็รู้สึกว่าเรา
อะไร
ที่บอกว่า จำไว้ว่าเฮียไม่ได้ไม่รักหนูเฮียรักหนูนะก็รู้สึกว่าเรา
อะไรฟังเพลงพี่น้อง
ทำไมมันมันมีความรู้สึกอะไรอยู่ลึกๆที่คิดว่า
ก่อนหน้านั้นนะคือหนูแซวว่าไม่รักหนูเลยไม่รักหนูเลยอะไรเงี้ยแซวอย่างเงี้ยบอกว่าไม่รักหนูเลยไม่รักหนูเลยอะไรเงี้ยแซวอย่างเงี้ย
อ่า อยากจะย้ำความรู้สึก
ก็ ใช่อยากจะย้ำให้เธอฟังซ้ำใช่อยากจะย้ำให้เธอฟังซ้ำ